ตอนนี้อยู่แยกพัทยากลางนะครับ ตอนนี้ ดูบรรยากาศ แต่รถติดไม่มากนะเนี่ย ปกติติดยาวเลยอ่ะ ฝั่งนู้นรถแน่นเลย เดินเลี้ยวซ้ายเข้าพัทยากลางนะครับ โอ้แต่พัทยากลางไม่ค่อยติดเลยอ่ะ ที่พัทยาใต้ติดมากเลย ตอนนี้อยู่แยกพัทยากลาง มาดูฝั่งนู้นจะเล่นแน่นกว่าฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งที่ไปสัตหีบอะครับ โอ้พัทยากลางไม่ค่อยติดเลยเนี่ย ตอนแรกว่าจะไปจอดที่บิ๊กซี พัทยากลางอะเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆเดินไป เริ่มหิวแล้วแต่หาร้านอาหารกิน ข้างทาง ให้ดูบรรยากาศนะครับ ครับ มันไม่ติดเลยเนี่ยเลี้ยวเข้าหาดไม่ค่อยติดเลยอ่ะเนี่ยว่างเลย ตอนนี้เลี้ยวเข้าพัทยากลางแล้วกันเดี๋ยว กี่โมงกันเนี่ยตอนนี้ อ๋อ5:20แล้วเนี่ย โอเคถึงเซ็นทรัลก็6 โมงพอดีกำลังเล่นสนุกสนานเลย จุดที่เซ็นทรัลพัทยากลางจุดไฮไลท์เลยอ่ะคนแน่นมาก ค่อยๆเดินไป มันจะมีร้านอาหาร แถวพัทยากลางร้านดังๆยังไม่เคยกินที่พอดีจะรถไม่ค่อยได้ฮะ สองฝั่งก็มีขายพวกไอ้แป้ง เคยมาจอดรถที่ห้างบิ๊กซีพัทยากลาง แล้วก็เดินไปเลียบหาด แป๊บเดียวไม่ไกลเท่าไหร่ สองฝั่งก็มีขายพวกแป้งพวกอะไรเงี้ยปืนฉีดน้ำ เป็นสองฝั่งเลยตอนนี้อยู่ถนนพัทยากลางนะครับ ขายปลาหมึก ไม้ละ10 บาทไม้เบ้อเร่อเลย10 บาทเองอะ10 บาท เป็นไม้เบ้อเร่อเลย10 บาท
อันนี้สุกหมดแล้วค่ะ10 บาทเลือกได้เลย
อ๋อต้อง จริง นี่เป็นไรนี่เป็นไรอะฮะ นี่เหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันค่ะ เอาข้างบนนี้ก็ได้นะคะร้อนๆเนี่ย
เอาก็ได้โอเคเอา5 ไม้
รอสักครู่นะคะ
โอเคได้ ซื้อปลาหมึกย่าง10 ไม้10 บาทไม้เบ้อเร่อเลยอะเนาะ ระยองไม้20 บาทนิดเดียวเองไม้เบ้อเร่อเลยอะ หมึกย่าง ดูน้ำจิ้มอะ เอ๊ะน่ารักไง น้ำจิ้ม ดูน้ำจิ้ม ต้องซื้อ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ